United Airlines flight ก็บินขึ้นไปตามปกติบินไป2ชั่วโมงปรากฏว่าเครื่องต้อง divert ฮะกลับมาลงนักบินลืม Passport ผมฟังแล้วแทบจะตกเก้าอี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะเกิดขึ้นอันนี้เคสนี้ผมถึงว่าน่าสนใจอย่างถ้าคุณเป็นผู้โดยสารเนี่ยพอคุณไปถึงสนามบินเนี่ยคุณเช็คอินคุณก็ต้องใช้ Passport ละ Security เขาก็ต้องดู boarding pass ดู Passport ที่ gate ก่อนขึ้นเครื่องคุณก็ต้องตรวจ Passport ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาอะไรเยอะแยะเลยลืม Passport เอา Passport มามีครับแต่คุณรู้ตัวอยู่แล้วตั้งแต่ที่ห้อง brief เอ้ยไม่ได้เอา Passport มานะให้ใครโทรศัพท์เอ้ารีบวิ่งมาเดี๋ยวไปส่งก็โบยโยนไปเป็นเรื่องลืม Passport ไปซะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ DB ซัวเถาทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องการบินบ้าง จริงๆแล้วมันมีหลายเหตุการณ์ในวงการบินนะครับทุกวันนี้ ซึ่ง โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อย แต่มันก็เป็นอุบัติเหตุนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ผมพอดีผมภาระหน้าที่การงานรัดตัวนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาออกมาวิเคราะห์กัน แต่มันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งผมดูแล้วประหลาดมาก ไม่ใช่อุบัติเหตุนะแต่เป็นความผิดพลาดของมนุษย์เขาเรียกว่าในทางการบินเขาเรียก human error นะครับแต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นอุบัติเหตุแต่มันเป็นสิ่ง ที่ ผมคิดว่าประหลาด นะครับ เดี๋ยวผมอ่านข่าวให้ฟังก่อนข่าวมันเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่า เมื่อวันเสาร์ที่22ที่ผ่านมาเนี่ยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ มันมี flight อยู่ flight หนึ่งUnited Airlines หรือตัวย่อเนี่ยเขาย่อ UA United Airlines Flight 198 ซึ่งจะเดินทางจากสนามบินท่าอากาศยานนานาชาติลอสแองเจลิส ไปที่สนามบินเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเซี่ยงไฮ้เนี่ยมีอยู่2สนามบิน นะครับ สนามบินเก่าเขาเรียกว่าหงเฉียว ซึ่งตอนนี้ก็จะ บินเป็นใช้เป็น domestic เป็นหลักแต่ก็มี flight inter แต่ไม่เยอะ แล้วหงเฉียวเนี่ยเป็นสนามบินที่มันจะเชื่อม รถไฟความเร็วสูงไปเมืองต่างๆด้วย ถ้า สถานีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับสนามบินหงเฉียวเนี่ยแล้วสถานีรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ใหญ่พอๆกับสนามบินเลยถ่ายข้างในออกมาดูว่าเหมือนสนามบินนะฮะอันนั้นคือสนามบินหงเฉียวซึ่งเป็นสนามบินเก่าของเซี่ยงไฮ้ซึ่งปรับปรุงใหม่หมดละทันสมัยแล้วสนามบินที่2คือท่าอากาศยานนานาชาติปูตง ที่ผมไปลงเนี่ยก็ลงที่ปูตงซึ่ง flight inter ส่วนใหญ่ก็ลงเป็นสนามบินที่ใหญ่มากมี4รันเวย์นะครับอย่างสนามบินสุวรรณภูมิเราเนี่ยเพิ่งจะสร้างรันเวย์ที่3เพิ่งจะมี3แต่ปูตงเนี่ยมี4ลอสแองเจลิสเนี่ยหรือ LAX เนี่ยก็เป็นสนามบินใหญ่นะครับ flight international อะไรก็จะใช้ traffic เยอะปูตงก็ traffic เยอะ Flight เนี่ย เป็น flight ของ United Number 198 ซึ่งเดินทางจาก ลอสแองเจลิสไปเซี่ยงไฮ้ นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 16 ชั่วโมงอะไรประมาณอย่างเงี้ยมั้งนะฮะ ทีนี้มันเกิดเหตุฮะ flight ก็บินขึ้นไปตามปกติบินไป2ชั่วโมง 2 ชั่วโมงจากลอสแองเจลิส 2 ชั่วโมงก็บินเข้าทะเลแปซิฟิกละ เพราะลอสแองเจลิสมันก็อยู่แคลิฟอร์เนียมันก็อยู่ติดทะเลถูกไหมฮะ ข้ามทะเลไปละ en route ขึ้นไปละ flight รู้สึกจะ flight level 30,000กว่า34,000หรืออะไรเนี่ยปรากฏว่าเครื่องต้อง divert ฮะ กลับมาลง แล้วไม่ลงที่ลอสแองเจลิสนะ ลงที่ซานฟรานซิสโก เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินเขาเรียกว่า Boeing 787 Dreamliner เป็นเครื่อง Boeing ลำตัวกว้าง มีทางเดิน 2 แถว เครื่อง take off ไปแล้ว 2 ชั่วโมงจากลอสแองเจลิสต้อง divert กลับมาแล้วไม่ลงลอสแองเจลิสดันไปลงผ่าไปลงซานฟรานซิสโก เกิดอะไรขึ้นครับ จากถ้อยแถลงของสายการบิน นะฮะ ตอนหลังเนี่ยข่าวเขาเอามาลงบอกว่านักบินลืม Passport ผมฟังแล้วแทบจะตกเก้าอี้ไม่ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเกิดขึ้น อันนี้เคสเนี้ยผมถึงว่าน่าสนใจ ถึงเอามาพูดกันนะฮะ แล้วทางสายการบินเนี่ยเขาก็ประกอบ เขาก็พูด เวลาเขาอธิบายให้ผู้โดยสารฟังเนี่ยเขาจะอธิบายแบบกว้างๆเป็นหลักการเขาไม่ได้เจาะลึกรายละเอียด เขาบอกว่า เครื่องทาง United Airlines ก็บอกเครื่อง divert to San Francisco เนี่ย due to เนี่ยนะครับ unexpected นะ related to crew issue เป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิด ที่เกิดขึ้นเนื่องจาก crew หรือว่าเป็นคำว่า crew เนี่ยคือลูกเรือรวมถึงนักบินด้วย มีความผิดปกติเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเกี่ยวกับ ทีมที่จะทำการบินเนี่ยนักบินกับแอร์เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะก็เลยต้อง divert กลับมาลงซานฟรานซิสโกไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียน้ำมันหมดอะไร Air Traffic Controller สั่งให้ divert อะไรทั้งสิ้นไม่มีเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่อง crew เรื่องหรือผู้ที่ปฏิบัติ หน้าที่บนอากาศ ล้วนๆเลย ทีนี้พอลงมาปุ๊บมาลงซานฟรานซิสโกเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นะครับข่าว ซึ่งผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เอาแต่ว่าเอาว่าตามข่าวอ่ะว่าตามข่าวเขาบอกว่า หนึ่งในนักบินลืม Passport ไม่ได้เอา Passport มาจากบ้านเอาตายแล้วคุณบิน flight inter ถ้าบิน domestic ยังไม่เท่าไหร่นะลืม Passport ถูกป่ะ ก็คุณไปบินจากลอสแองเจลิสไปลงซานฟรานซิสโกซานฟรานซิสโกไปลงเท็กซัสเท็กซัสไปลงวอชิงตัน ไม่มี Passport ก็ได้เขาไม่ได้ดูถูกไหมแต่ flight inter นี่ไม่มีไม่ได้ ของนักบินเป็นงี้ครับ ก่อนจะทำการบินคุณต้องมา briefing ก่อนที่ห้อง brief ของบริษัท วันนี้เราจะบินเซี่ยงไฮ้ เราจะบินลอสแองเจลิสนะอ้าวทุกคนเอา Passport ออกมา ดูวันหมดอายุ ใช่ไหม Passport ถ้าไม่ใช่ว่ามันใช้ได้ถึงหมดอายุเลยนะฮะ6 เดือนก่อนหมดอายุนี่ห้ามเดินทางแล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้เนี่ยอย่างสมมุติว่า Passport ผมเนี่ยหมด31 ธันวาสิ้นปีนี้แล้ว6นับถอยมา6 เดือนเนี่ย ผมใช้เดินทางไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้น Passport ต้องไปทำเล่ม Passport ใหม่เนี่ยประมาณกลางปีเนี่ยเมษาพฤษภาก็ต้องทำแล้ว นี่แหละ เขาเช็คแล้วหนึ่ง ไปถึง briefing ลูกเรือนักบินทุกคนเอา Passport ออกมาดูวันหมดอายุเสร็จแล้วก็ตรวจกับเอกสาร เอกสารอะไรเอกสาร flight นี้ที่บินเนี่ย มันก็จะมีเอกสารหลายอันเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาเรียกว่า GD General Declaration นักบินลูกเรือเวลาบินต่างประเทศเขาไม่ได้ไปขอวีซ่าเขาใช้ General Declaration จะเป็น GD มันจะเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง สายการบินนี้ flight นี้ลูกเรือกี่คนมีรายชื่ออะไรบ้าง passport number อะไรหมดอายุเมื่อไหร่เดินทางจากไหนไปไหนมันจะมีชื่อหมดเลยแล้วทุกคนต้องเซ็น แล้วทุกคนต้องตรวจว่า ชื่อ passport number วันหมดอายุตรงกับ Passport หรือเปล่าเสร็จปุ๊บพอคุณไปถึง gate นะก่อนที่คุณจะเข้าไปใน gate เนี่ยเขาก็ดู Passport แต่ว่าถ้าบินไม่ดูตั๋วเครื่องบินคุณจะเข้ามาที่เอ็กซเรย์กระเป๋าเอ็กซเรย์ตัวเนี่ยเขาดู Passport คุณนะเป็นนักบินก็ดู Passport อันนี้3แล้วนะเข้าไปเสร็จปุ๊บที่ผมพูดเมื่อกี้เอกสารที่เรียกว่า GD อ่ะ นะชุดเนี้ยคุณก็ต้องไปเซ็นชื่อเซ็นชื่อเซ็นชื่อเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องไปผ่านตม.ปน.เขาก็ดูอีกก็4คุณเข้า gate ไปได้ยังไงอะคุณไม่มี Passport เนี่ย ถูกป่ะผมก็เลยไปดูแต่ที่นี่มันเป็นอเมริกาผมก็เลยไปถามเพื่อนของผมแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบนักบินอเมริกา เวลาบินเขาไม่เช็ค Passport กันเหรอเฮ้ยมันเป็นไม่ได้เหรอแล้วนี่สายการบินใหญ่ด้วยนะซึ่ง จริงๆแล้วโอเคกฎเกณฑ์ของอเมริกามันก็อาจจะต่างจาก ICAO บ้าง อเมริกาเขาเป็น FAA แต่ว่าต่างยังไงมันก็ต่างไม่เยอะเพราะ FAA ของอเมริกาเนี่ยมันก็ต้องอยู่ภายใต้ ICAO หรือ International Civil Aviation Organization ซึ่งเป็นองค์กรของสหประชาชาติ เป็นของ UN เขาจะตั้งกฎออกมาว่า ในการทำการบินเนี่ยเขาจะมันต้องมีกฎเกณฑ์งี้เขาจะออกมาเป็น Annex ต่างๆเนี่ยแล้วแต่ละประเทศก็เอา Annex เหล่านี้ไปออกกฎการบินไปบังคับใช้ในแต่ละประเทศของตัวเองซึ่งรายละเอียดอาจจะมีแตกต่างกันบ้างแต่โดยหลักใหญ่ใจความเนี่ยมันก็จะต้องสอดคล้องกับแนวทางของ ICAO ซึ่งผม ยังไม่เชื่อ แต่มันก็อาจจะจริงก็ได้นะที่ว่านักบินอเมริกาเนี่ยเวลาเขาไปบินต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ตรวจ Passport กัน ซึ่งเคสนี้น่าสนใจเพราะมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะในการลืม Passport อะทำให้ผมสงสัยว่า อะไรรู้ไหมครับเคสนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า พูดไปเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับทฤษฎี conspiracy theory อีกละ ใช่ไหมฮะถ้าจะพูดแบบทฤษฎีสมคบคิด มันก็เป็นไม่ได้ว่าสหรัฐอเมริกากับ จีนมีเคสอะไรกันหรือเปล่าแล้ว flight นั้นเนี่ย มีบุคคลที่อเมริกาไม่ต้องการให้เดินทาง หรือมีสิ่งของบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ไปเหมือนไอ้ MH ของมาเลเซียเนี่ย ก็เลยเรียกกลับนะ มาที่ซานฟรานซิสโกแล้วกลับแล้วทำไมต้องกลับซานฟรานซิสโก base คุณอยู่ที่ลอสแองเจลิสบ้านคุณอยู่ลอสแองเจลิสนะฮะคุณกลับมาลอสแองเจลิสก็ได้ใช่ป่ะกลับมาลอสแองเจลิสแล้วโอเค ถ้าคุณกลับมาลอสแองเจลิสแล้วไอ้ FDP หรือ Flight Duty Period คุณอาจจะไม่พอคุณก็ไปเปลี่ยน crew ที่ลอสแองเจลิสทำไมต้องไปลงที่ซานฟรานซิสโก ใช่ไหมฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกแล้วกันเรื่องตลกที่ ฟังแล้วในฐานะนักบินไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้นะฮะนักบิน ไม่รี Passport แต่มันไปขึ้นเครื่องบินไปได้อะไป2 ชั่วโมงแล้วถึงจะกลับมาลงนะฮะเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่อง แปลกๆที่ไม่สมเหตุสมผลนะฮะสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรเราก็คงยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าถ้ามีอัปเดตอะไรต่อเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร